ครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองวัด แรงดันนะครับ แล้วก็กระแสของแผงนี้นะครับ แผงที่มันแตกนะครับ พอดี โดนพายุฤดูร้อนนะครับ ตอนนั้นไม่ได้มัดดีๆ ก็เลยแตก แบบนี้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ เป็นแผงขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ จะลองวัดไฟดู ตอนนี้เป็นขั้วลบ กับ มิเตอร์ เดี๋ยวนะ โวลต์ ดี ซี แรงดันได้ สามสิบเอ็ด จุดสี่ โวลต์นะครับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์ เดี๋ยวลองช็อตวัดกระแสดู ไม่ถนัดเลย โอเค น่าจะได้ ลองวัดกระแสดูนะครับ ได้ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด แอมป์นะครับ สี่จุดแปด ประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้แดดประมาณเที่ยงแล้ว ถือว่าน่าจะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใช้งานอย่างอื่นดี ทดลองอย่างอื่นดู โอเคนะครับ แผงแตกแผ่นนี้ก็ ยังใช้งานได้นะครับ ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์ กับ สี่จุดแปด แอมป์นะครับ โอเค ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ รบกวนฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ